บอสไยหวานเจี๊ยบ สตอรี่ชัด ชวนยิ้มตามสุดๆ ล่าสุดทั้งคู่อยู่ที่ญี่ปุ่นกันค่ะ แฟนๆกรี๊ดลั่นความน่ารักคู่นี้ หลังจากรอมานานอยากเห็นทั้งคู่เที่ยวด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วลำไยนั้นก็มีทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น สาม วันนั่นเองค่ะ ส่วนบอสเอวหวานนั้น เจ้าตัวก็เพิ่งจะอัปเดต ไอ จี Story ว่าไปที่ญี่ปุ่น แถมช็อตน่ารักก็ถ่ายด้านหลังคนสวยแวบๆ หลายคนบอกว่าเป็นลำไยไหทองคำ เพราะสตอรี่ทั้งคู่เช็คอินที่เดียวกันนั่นเองค่ะ และคลิปดังกล่าวของบอสเอวหวานที่ลงผ่าน ไอ จี Story นั้นค่ะ ท่ามกลางแฟนๆ ต่างแห่แชร์โมเมนต์ความน่ารักดังกล่าวกันเนืองแน่น ทำเอาด้อมบอสใหญ่ใหญ่บอสยิ้มตามความน่ารักคู่นี้ คอมเมนต์กันเยอะเลยทีเดียว หลังจากที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เมื่อมีผู้ใช้รายหนึ่งอัปเดตว่า คนสวยของบอส พร้อมกับลงแคปชั่นระบุว่า กรี๊ดเลยจ้า คนสวยของเขา เขาอัพลงเองเลย พร้อมติดแฮชแท็กบอสเอวหวานลำไยไหทองคำ และโพสต์ดังกล่าวแฟนๆคอมเมนต์บอกว่า น่ารักยายบอส อยากเห็นน้องไปไหนมาไหนด้วยกัน รอดู น่ารักโอกาสใช้ชีวิตเต็มที่หาความสุขให้มากที่สุดนะคะ ทริปนี้หวานเกิน น่ารักมากมายยายบอส บางก็บอกรักนะยายบอส รักมากมายเลยยายบอส เที่ยวให้สนุกนะทุกคน เที่ยวให้สนุกนะครับ คอมเมนต์นี้บอกอายกรี๊ดค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกคนขอให้เที่ยวให้สนุกนะ กลับมาลุยงานต่อ เที่ยวให้สนุกครับ น่ารักที่สุด น่ารักมากยายบอส เดินทางปลอดภัย น่ารัก เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะ ชื่นชมความน่ารักของคู่นี้กันเนืองแน่น บอสเอวหวานและลำไยไหทองคำ หลังจากแฟนๆแห่แชร์คลิปที่หนุ่มบอสอัปเดตผ่าน ไอ จี Story โมเมนต์น่ารัก ถ่ายด้านหลังของลำไยไหทองคำมาฝากแฟนๆนั่นเองค่ะ น่ารักที่สุดกันเลยล่ะค่ะคู่นี้ ส่งต่อความน่ารักมาฝากค่ะ